สวัสดีครับ เรามาพบกับเจ้า revo ครับ หมาขาว ชลบุรีครับคันนี้ 2.8 หัวเดียวครับ 4x4 ครับ ลำนี้ก็มาจัดเป็น setup ช่วงล่างครับยก 2.5 นิ้วครับ นี่ครับ จัดเป็นยาง VF แล้วก็ แม็กขอบ 16 ครับกว้าง 8 นิ้วครับ แบบฟิวๆขับสบายๆครับนุ่มๆครับ เจ้า revo หัวเดียว 2.8 ครับ เนี่ย ดูแบบหล่อๆโฉบเฉี่ยวครับตัวนี้ ขับง่ายครับ เป็นยาง 265 7 56 นะครับตัวนี้ มาดูด้านในนะครับ ด้านในโช้คเนี่ยเป็นโช้ค monotube นะครับ โช้ค monotube ของ Profender ครับ เป็น monotube Profender นะครับสปริง Aussie ครับ อ๋อตัวนี้เป็นปรับ 8 ครับโทษทีครับมา <laughs> เป็นโช้ค Profender ปรับ 8 ระดับครับเป็น sub tank แยกนะครับ ขอประทานโทษครับ นี่ครับ เด็ดพี่ก็สั่งกำชับเลยครับว่าเอาแบบนุ่มๆเนิบๆกันเลยนะ จัดให้บัตรเดียวนั้นเลยครับเป็นโช้ค Profender ปรับ 8 ระดับนะครับ เป็น sub tank แยกนะครับ สปริงนี่ก็เลือกใช้เป็นนุ่มๆเลยครับเป็นของ Aussie ครับ ตามสูตรของเราอยู่แล้วฮะ ปีกนกที่เราเห็นนี่ก็เป็นปีกนกปรับองศาของ Profender นะครับ หล่อเลยทีเดียวครับ ตัวนี้ปรับองศาแข็งแรงบึกเลยครับ ยอดฮิตอยู่แล้วครับตัวนี้ นะครับ ยางที่เลือกใช้ก็เป็นเบอร์ 265 7 56 นะครับ สุดฮิตสุดฮอตครับ ตัวนี้ครับเป็น BF นะครับ all terrain ครับ แม็กขอบ 16 กว้าง 8 นิ้วครับกำลังหล่อกำลังพอดีครับ นี่ฮะจะออกมาประมาณนี้นะครับพอดีพอดีครับ นี่ครับ กำลังดีครับ โป่งล้อฮะ นี่ครับ โป่งล้อนี่ไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับยก 2 นิ้วนี่กำลังดีครับ นี่ฮะพอดีพอดีแล้วครับ รวมๆแล้วก็ หล่อเหลาเลยทีเดียวครับ เป็นเจ้า revo 2.8 ครับจากชลบุรีครับ ลำนี้ก็ได้รับมอบหมายจาก คุณพี่ตุ้มนะครับ หรือเฮียตุ่มนะครับเฮียตุ่มโทษทีครับ เฮียตุ่มชลบุรีครับ บ้านน้ำส้มครับ ชลบุรี ของเราใกล้ๆนี่เองครับไม่ไกลครับ ประมาณ100 โล <laughs> ครับ มา ใช้บริการที่ NK 4x4 นะครับ ด้านหลังก็มาดูโฉบเฉี่ยวน่าดูเลยครับ กันชนท้ายนี่ก็มาดูดีฮะกำลังงามครับ กันชนท้ายรุ่นใหม่ครับ ดูสวยงามเลยครับของออปชั่นฮะออปชั่น 4x4 นะครับ เฉียบคมมากครับ งานเขานี่ถือว่า เนียบครับ ครับ ด้านหลังนะครับ ของพี่เขาก็แต่งพอดิบพอดีนะครับเอาพอดีพองามครับ นี่ครับ เด็ดพี่จากชลบุรีครับ บ้านน้ำส้มคั้นครับ แสนสุขน้ำส้มคั้นครับมาชลบุรีก็ ใครอยู่ทางนู้นก็สั่งกันได้นะครับ เด็ดพี่ของเราก็สั่งทำน้ำส้มนะครับน้ำส้มบรรจุขวดนะครับ โซนทาง ชลบุรีก็ อย่าลืมครับ อยู่แถวหนองมนฮะข้าวหลามเยอะแถวนั้นฮะ <laughs> อย่าลืมครับ น้ำส้มที่อร่อยนะครับ ไปอุดหนุนกันด้วยนะครับคอเดียวกันครับออฟโรดฮะ นึกถึงของเฮียตุ่มของเราครับ บ้าน แสนสุขน้ำส้มคั้นนะครับ มา สอบถามกันได้ครับที่เบอร์โทร 063-326-6539 นะครับ แสนสุขน้ำส้มคั้นนะครับ มา เรา อยู่ใกล้ๆแถว ชลบุรีก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันครับ ผมผ่านไปทางนู้นก็จะสั่งสัก2 ลังฮะ <laughs> ของเด็ดพี่เขาก็บอกว่า ไม่หอมหวานไม่อร่อยนี่ไม่เอาตังค์ฮะ <laughs> ครับลองโทรสอบถาม เฮียตุ้มดูนะครับ วันนี้ก็ NK 4x4 ได้มีโอกาสได้ รับใช้ครับ มาอุดหนุน ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงาน NK 4x4 ของเรานะครับ NK 4x4 ของเราก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอเชียนะครับ ติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับ มาจาก หน้าโลตัสอยุธยาก็มุ่งหน้า กรุงเทพฮะ ก็ประมาณ 3-4 กิโลอยู่ซ้ายมือเลยครับ เบอร์โทรนะครับ 086-335-5209 ครับ กริงกลางสอบถามกันมาดูครับ จะเอาสเต็ปไหนฮะ ได้หมดครับ ยก 2 นิ้ว 2.5 นิ้วยก 4 นิ้ว 6 นิ้ว 10 นิ้วครับ ของเรานี่ก็มีบริการ กันชนหน้ากันชนหลังโป่งล้อนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ โป่งล้อ ยาง BF นี่ครับ ของเรานี่ก็สินค้ามากมายครับให้เลือก มาดูต่อกัน ที่เจ้า revo ขาว เก็บรายละเอียดทั้งหมดครับ ด้านหลังนี่ใช้เป็นกันชนท้ายของออปชั่นนะครับ เฉียบคมเลยทีเดียวครับ เข้ารูปเข้ารอยสวยเลยทีเดียวครับ เห็นใกล้ๆนี่เฉียบคมมากครับเป็นกันชนท้าย ที่หล่อครับ ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวนะแข็งแรงด้วยครับ ด้านท้ายนะครับ โป่งล้อหลังก็เป็นของ MC ฮะ พอดิบพอดีไม่ใหญ่มากนะครับ ยางเลือกใช้ยกระหว่าง 2.5 นิ้วนี่ก็เลือกใช้เป็น 265 756 นะครับ เหมาะเป๊ะทีเดียวครับไม่ต้องถามเลยไม่ต้องสืบเลยว่าได้ไม่ได้ครับ ของคู่มันอยู่แล้วฮะ แมทครับ ล้อแม็กนี่ 8 นิ้วครับ-0ฮะ สเปคนี้รับประกันคุณภาพครับว่า เลี้ยวไม่ติดนะครับ มาดูด้านในครับด้านหลังฮะ ด้านในนี้ก็ เลือกใช้โช้คเป็นบิ๊กกี้แบ็กนะครับ นี่ครับที่เราเห็น ก้อนปรับองศานะครับ เห็นไหมครับ เราจะลองดู นะครับ ก้อนปรับองศาที่เราเห็นนะครับที่ บางลูกค้าบางท่านถามมานะครับก้อนปรับองศาเป็นยังไงใส่แบบไหนนะครับ นี่ครับ ก้อนปรับองศานี่ครับ ด้านท้ายนี่ จะสูงกว่า ด้านหน้าจะเตี้ยกว่าหน่อยนึงนะครับเพื่อ ให้เพลาตัวนี้ครับให้ตัวเพลาเนี่ย เงยขึ้นหาเกียร์นะครับ เงยขึ้นหาเกียร์ตาม ที่ควรจะเป็นนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันหักนะครับ นี่ครับเป็นก้อนปรับองศานะครับ บางคนก็เอาก้อนโหลดมาใส่ จริงๆแล้วใส่ได้ไหมใส่ได้ครับแต่มันผิดประเภทครับ ต้องเป็นก้อนยกครับ ของใครก็ได้ครับก้อนยกก็คือมันจะหน้าแคบข้างหนึ่งโตข้างหนึ่งนะครับคือก้อนยกครับ โช้คนี่ก็นี่ครับ เป็น Piggyback นะครับเป็น Profender ปรับแปดระดับเหมือนกันครับ ด้านท้ายนี่ฮะ คุณพี่นี่ก็เลือกใช้เป็นค่อนข้างจะตัวเด็ดเลยนะครับ ลำนี้มาจากชลบุรีของพี่ตุ้มนี่ครับ นะฮะ เป็น Piggyback ด้านหลังนะครับด้านหน้าก็เป็น sub tank แยกนะครับถือว่า เลือกสิ่งดีๆให้กับเจ้าม้าขาว คู่ชีพของเขาเลยนะครับตัวนี้ เป็นโช้ค Piggyback นะครับนี่ฮะ อันนี้ด้านขวาฮะ มาดูด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายนี่ก็เหมือนกันนะครับเป็นโช้ค Piggyback นะครับ ถือว่า เลือกสิ่งเด็ดๆให้กับ ม้าคู่ชีพเลยนะครับของพี่ตุ้มของเรานะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็ลักษณะเดียวกันครับ นี่ฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกตัวหนึ่งครับ เป็นเพลานะครับเป็นเพลานี่ฮะ ที่ลูกค้าบางท่านถามมาหลายคนนะครับ เอ๊ะไอ้คำว่าเพลามันจะกระดกขึ้นหานี่ครับ นี่ครับผมให้ดูชัดๆเลยนะครับ เพลาตัวนี้นะครับถ้าเราใส่ เป็นก้อนปรับองศาของ เขาเรียกว่าก้อนยกไม่ใช่ก้อนโหลดนะครับก้อนยกเนี่ยที่ก้อนรองแหนบที่ใช้คำว่าปรับองศานี่ครับ มันจะโตข้างหนึ่งมันจะสูงข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งจะ ลดหลั่นลงมานะครับ อย่างคันนี้ครับ พูดง่ายๆมันจะแหลมข้างนึงอะครับ มันจะทำให้เพลาเนี่ยเงยขึ้นนะครับนี่ฮะทำดูมือนะครับ ธรรมดาจะอยู่งี้ใช่ไหมครับ พอใส่ก้อนปรับองศาก็จะเงยขึ้นอย่างนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่คือก้อนยกที่ถูกต้องนะครับที่รถยกสูงที่ใช้กันนะครับไม่ใช่เอาก้อนโหลดมาทำนะครับ นี่ฮะ ธรรมดาเป็นก้อนตรงอย่างนี้นะครับถ้าเป็นดูมือผมนะครับ ถ้าเป็นก้อนรองแหนบธรรมดาก้อนตรงๆมันก็จะอยู่อย่างนี้พอยกขึ้นปุ๊บเพลามันก็จะเหมือนจะทิ่มพื้นนะครับแต่มันไม่ได้ทิ่มหรอกครับ มันองศามันไม่เงยครับแต่พอถ้าใส่ก้อนปรับองศาที่มันแฟบข้างหนึ่งที่มันอีกข้างหนึ่งใหญ่อีกข้างหนึ่งเล็กนะครับ มันก็จะเงยขึ้นอัตโนมัติเงยขึ้นเหมือนมือผมยกนี่นะครับเงยขึ้นหาเกียร์นะครับ นะครับเนี่ยเพลาหน้าครับ เห็นไหมครับ อันนี้อธิบายประมาณนี้นะครับ บางทีลูกค้าเอ๊ะมันปรับองศายังไงนะครับ เนี่ยผมตอบประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ ลูกค้าทุกท่านให้การติดตามในทาง YouTube นะครับ ผมก็จะพยายามเอารายละเอียดต่างๆเล็กๆน้อยๆมาฝากกันครับ นี่ฮะ นี่คือก้อน ยกนะครับเนี่ยดูชัดๆเลยครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ จะประมาณนี้นะครับจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้าใช้คำว่าก้อนปรับองศาลองแหนบหลังนี่ก็จะประมาณนี้ครับ มันต้องเงย เพลากลางเนี่ยหาเกียร์ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็ นี่ครับ ด้านหน้านี้เป็นปีกนกปรับองศาเหมือนกันครับที่เขาเรียกกันว่า ปีกนกปรับองศาผมจะทำให้ดูนะครับ คือเดิมทีเนี่ยปีกนกสีขาวๆนี่ครับอันนี้ปีกนกที่แต่งแล้วนะครับ เดิมทีเนี่ยของ standard ติดรถมาเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ ถ้าเรายก2นิ้วแล้วนะครับ ถ้าเรายก2นิ้วแล้วเนี่ย ปีกนกตัวนี้จะสั้น นะครับ แต่ปีกนกที่ใช้คำว่าปีกนกปรับองศาที่เราจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่จะเป็นยูนิคอนจะเป็น Profender หรือซันอะไรแล้วแต่ มันจะยาวกว่าเดิมนะครับ ปีกนกตัวนี้นะครับ พอยาวกว่าเดิมเนี่ยสามารถจะตั้งศูนย์ได้ง่ายแล้วก็ มันไม่ลังไม่ดึงไม่ชันมาก มันก็ทำให้ปีกนกนี่อิสระมากขึ้นแล้วก็การขับขี่ก็นุ่มนวลขึ้นนะครับนี่คือปีกนกที่ใช้คำว่าปีกนกปรับองศานะครับ ผมอธิบายประมาณนี้นะครับ ส่วนเราจะเลือกใช้สปริงอะไร นะครับส่วนเราจะเลือกใช้สปริงของออสซี่ของ คิงของไอรอนแมนอะไรแล้วแต่คนนิยมชมชอบว่าจะเอารุ่นไหนใส่แล้วแต่ร้านแล้วแต่ ทางร้านไหนเคล็ดลับของใครก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนลำนี้ ของแต่งที่ NK 4x4 นี่ฮะเราเลือกใช้เป็นสปริงของออสซี่นะครับ นะฮะ แล้วก็บวกกับโช้ค Profender ปรับ8ระดับนะครับ นะฮะถือว่า นุ่มนวล ของจริงครับ เราทดสอบกันหลายๆยี่ห้อหลายๆอย่างนะครับของเราที่รู้กันว่า ยี่ห้ออะไรเป็นอะไรยังไงประโยชน์ต่างกันยังไง ของเราขายทุกยี่ห้อขายทุกแบรนด์นะครับ เราจะเลือกสิ่งที่ มันแมท สำหรับลูกค้าที่เลือกนะครับ เลือกยกประมาณ2นิ้ว3นิ้ว4นิ้วอะไรเราก็จะ สรรหาเรื่องของ ตัวทำให้ซอฟทำให้นุ่มกับตัวรถที่มาแต่งนะครับ เราไม่ใช่ว่า จะ มีของอะไรก็จับยัดใส่ยัดใส่อย่างนั้นอันนั้นไม่ใช่ NK นะครับ ของทางเราเนี่ย เราบอกนุ่มก็คือนุ่มบอกตึงก็คือตึงแข็งก็คือแข็งนะครับนี่คือ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ ก็ฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากคุณพี่ตุ้มนะครับ ชลบุรีครับ แสนสุขน้ำส้มคั้นนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาหรือก็ อยู่ทางโซนทางนู้นนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับโทรสอบถาม กันดูได้เลยนะครับ 063 326 6539 ครับ น้ำส้มที่อร่อยน้ำส้มคั้นที่หอมหวานนะครับ แสนสุขน้ำส้มคั้นนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับคนคอเดียวกันครับฝากกันไว้ด้วยนะครับ วันคลิปนี้ก็ประมาณ อธิบายในเรื่องเคล็ดเล็กเคล็ดน้อยก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับ